สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ วันนี้นะครับมาดูแบตเตอรี่ของ ตัวสว่านนะครับผมนี่ครับเป็นรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับไม่มีไฟนะครับผม หมดนะครับแล้วก็ มันจะชาร์จไม่เข้านะครับผมปกติมันจะเข้ามันจะเป็น สีแดงนะครับ นี่ครับชาร์จไม่เข้าเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันนะครับเดี๋ยวแกะดูครับ รอยผมแกะไปแล้วรอบนึงนะครับผม ปัญหาส่วนใหญ่น่าจะเป็นที่ แบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่ามันจะเสียกี่ก้อนนะครับผม ก้อนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ30 กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ร้านนะครับผม ส่วนใหญ่มันจะไม่เสียทั้งหมดนะครับตัวนี้ถ้าอาการชาร์จไม่เข้าหรือแบตเสื่อมหรืออะไรเนี่ยมันจะเสียอยู่ก้อน2ก้อนนะครับผม เดี๋ยวลองวัดดูครับวัดไฟดูก่อนนะครับอันดับแรก เดี๋ยวลองวัดไฟดูก่อนนะครับว่า ตัวไหนไฟมันตกนะครับผมดูขั้วก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่1กว่าโวลต์นะครับ 1.8 โวลต์นะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ เกือบ4โวลต์นะครับจริงๆมัน 3.7 นะครับผม ตัวนี้ก็ เกือบ4โวลต์นะครับมิเตอร์ผมอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับผม ตัวนี้ก็4โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็4โวลต์นะครับผมที่วัดได้นะครับมิเตอร์ผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนก้อนสุดท้ายนะครับมาดูก้อนสุดท้ายนี่ก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ตก 1.8 1.7 อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแบตตัวนี้ดูก่อนนะครับ เปลี่ยนถ่านตัวนี้ดูก่อน ก้อนสุดท้ายนะครับผมนี่ครับ ตอนผมเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วครับแล้วก็มันเสียอีกนะครับ ถ้าแบตพวกนี้ถ้า มีอาการแบตเสื่อมหรือชาร์จไม่ค่อยเข้าหรือ อย่าปล่อยให้มันหมดนะครับผม ถ้าหมดแล้วมันจะ ชาร์จไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวลองดูก้อนไหนใช้ได้นะครับ ให้มันขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3.7 นะครับผม อ๋อก้อนนี้ได้นะครับผม เราจะเปลี่ยนก้อนนี้ก้อนเดียวก่อนนะครับ อันดับแรกมันจะบัดกรีไม่ติดนะครับผมเราต้องขูดตัวนี้ออกก่อนครับ ส่วนใหญ่เขาจะขูดกันนะครับผม ก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันจะบัดกรีไม่ติดนะครับผม ต้องขูด ตัวลื่นๆมันออกก่อนนะครับผมนี่ครับมันจะลื่นนะครับตรงขั้วแบต หรือไม่ก็ถูกับปูนก็ได้ครับนี่อย่างเงี้ยครับ ถูกับปูนเลยนะครับนี่ แล้วก็หาตะไบหรือ คัตเตอร์ก็ได้ครับกรีดออกผมใช้ไขควงเลยนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะแต้มตะกั่วก่อนนะครับผม แต้มตะกั่วเข้าไปก่อน ให้มันติดนิดนึงนะครับผมแล้วเราค่อยบัดกรีสายไฟเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับ นี่ครับติดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้เรียบๆจะเป็นขั้วลบนะครับผม รู้สึกของผมซื้อมาของถูกครับ ถูกจนแบบว่าไม่มีลายพิมพ์เลยนะครับผมนี่ครับ เราจะเอาออกแค่ก้อนเดียวนะครับ แก้ไขเบื้องต้นดูก่อนครับว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ ก้อนหนึ่ง ยกแพ็คนะครับผมอยู่ที่ประมาณ เป็นแบบเป็นถ่านแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้อยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับ หรือไม่ก็350นะครับผมอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็ ราคาสูงครับแต่ผมซื้อมานี่2ก้อนตกประมาณ50กว่าบาทนะครับ ซื้อแพ็คคู่นะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยน ก้อนเดียวดูก่อนนะครับว่ามัน จะใช้ได้หรือเปล่าครับ ถ้าใช้ได้แสดงว่างบก็ไม่ถึง100นะครับผมก็ใช้งานได้อีกนะครับ มาดูกันครับ นี่ โอเคครับ ทีนี้เราลองเสียบสายชาร์จดูนะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับไฟแดงชาร์จแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ลอง กับสว่านดูก่อนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับกดดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ใช้ได้ปกติครับผมทีนี้ครับ โอเคครับผมที่เหลือก็ประกอบครับผมประกอบก็ไม่ยากครับ รุ่นอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผม ก็ลองตรวจเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่เสียทั้งหมดนะครับมันจะเสียแค่ก้อน2ก้อนอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราจะซื้อใหม่ก็เปลี่ยนใหม่หมดก็ได้ครับแล้วแต่ครับแต่ว่าราคามันก็จะสูงหน่อยนะครับผม แต่ของผมเปลี่ยนแค่ก้อนเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ครับแล้วผมเปลี่ยนไปแล้วรอบนึง เปลี่ยนรอบนึงอันนี้เปลี่ยนเป็นรอบที่2แล้วนะครับ รอบแรกผม ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม รอบนี้เสียอีกก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับผม เพื่อเป็นการ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ลองแก้ไขเบื้องต้นดูก่อนนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับใช้งานได้กันนะครับผม ทีนี้ก็เป็นการประกอบครับก็จะแตกหมดแล้วครับนี่ ใช้จนคุ้มนะครับผม เรียกได้ว่าใช้จนแบบว่า คุ้มมากครับ เสียไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับผม เสียไม่กี่ก้อนหรอกครับ อันนี้ก็แค่ก้อนเดียวนะ ผิดฝั่งประกอบฝั่งนี้นะครับผมขอไปครับ นี่ครับยัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นสปริง ตัวล็อกนะครับผม กดเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับผม ก็ขันน็อตเข้าไปครับ ผมซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ1,200 1,300เองนะครับรุ่นนี้นะครับผม แบตเตอรี่มันเสียก็ซื้อใหม่ก็มันมีของเขาเรียกของใกล้เคียงนะครับผมตัว20โวลต์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ350ครับซึ่ง ผมมองดูว่า ราคามัน ผมก็ อีกตัวนึงผมก็ซื้อมาใหม่เลยนะครับ เพราะแบตเสื่อมนะครับผม แล้วสลับไปสลับมามันก็เสื่อมอีกนะครับผมก็เลย ซ่อมเอาดีกว่านะครับผมนี่ครับกดเข้าไปครับลองดูนะครับผม เรียบร้อยครับผม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองชาร์จนะครับ จากสีเขียวนะครับผมนี่ครับจากสีเขียว เสียบชาร์จปุ๊บเป็นสีแดงนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผมโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวหามาทำอีกนะครับผมอะไรเสียก็เอามาทำอีก